สวัสดีค่ะ มาพ้อกับพัดอีกแล้วจ้า <laughs> มาจ้า มื้อนี้พัดพามาก้อยข้าวปุ้นจ้ะ นี่เครื่องก็มีอันแครอทฝอยแล้วก็กะหล่ำเนาะจ้ะ ก็มีผักหอม ผักชี แล้วก็ใบสะระแหน่ บักนาว ปลาทู เป็นปลาทูหอมเด้อจ้า ปลาทูเค็ม ก้อยข้าวปุ้นจ้ามื้อนี้ นี่ข้าวปุ้นเฮา พัดใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยนึงเนาะ น้ำต้มสุก กะเฮาก็ใส่ปลาร้าจ้ะ อย่าฟ้าวใส่หลายเนาะจ้า เพราะว่าพัดใส่ปลาทูเค็ม ใส่ปลาทูเค็ม ผงนัว ใส่ตามชอบเลยจ้ะ <laughs> มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย พัดก็จะตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกป่น 2 ช้อน <coughs> ครึ่ง <coughs> โอ้ย คนคนคน ใส่ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นแห้งเนาะจ้ะ ถ้าใส่ข้าวปุ้นแห้ง แล้วก็ผักที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ ใส่ไปเลย พัดลืมใส่บักนาว บีบบักนาวจักหน่อยก่อน ใส่ตามรสชาติที่กินกันเลยเนาะจ้ะ ผู้ใดมักแบบใดกะใส่ตามสมควรล่ะเนาะค่ะ พัดกะบ่ได้มีสูตรดอกจ้ะ พามาเฮ็ดแล้วกะกินนำกันซื่อๆ ปลาทู แล้วกะหอม ใส่ลงไป คนๆ ให้เข้ากัน โอ้ย เนี่ย สิเป็นผักลวกก็ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าพัดบ่ได้ลวกผัก เป็นไดพี่น้อง เบิ่งสี สวัสดีค่ะ มาพ้อกับพัดอีกแล้ว <laughs> มามาจ้า มากินอันก้อยข้าวปุ้น มื้อนี้พัดพามาเฮ็ดก้อยข้าวปุ้น กินก้อยข้าวปุ้นนำกันจ้ะ แต่ว่าพัดก้อยใส่อันปลาทูเค็มเนาะ ปลาทูเค็มพัดเฮ็ดอันทอดมื้อวานนี่ล่ะ ปลาทูเค็ม ปลาทูหอม แซ่บจ้ะ แซ่บ บ่เคยใส่ บ่เคยเฮ็ดใส่ปลาทูเค็ม เฮ็ดใส่แต่ปลาทูนึ่งธรรมดาเนาะ มื้อนี้พัดมีปลาทูเค็ม พัดก็เลยใส่ปลาทูเค็มลองเบิ่ง แต่แซ่บจ้ะพี่น้อง ซิมแล้ว <laughs> จ้ะ ก่อนที่สิไปกินกับพัด พัดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของพัด เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พัดแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่จ้า <laughs> แล้วก็แนะนำติชมเข้ามาได้เด้อจ้า พัดยินดีปรับปรุง แล้วก็ฟังคำแนะนำของพี่น้องจ้ะ มามาจ้ะ มากินนำกัน เว้าหลาย แซ่บๆไปนำกัน ผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีสลัดคือเก่า บ่ได้ไปตลาดเลยอาทิตย์นี้ ใส่มือเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกัน แซ่บพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้ะ แต่ก็แซ่บ สีอยู่กล้องมันบ่สดแต่ว่าแดงคักอยู่ได้จ้าบักพริก เผ็ดอยู่ เฮ็ดคลิปได้เงินก่อนยังสิไปซื้อกล้องใหม่พี่น้อง <laughs> ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้ะ อันนี้ใส่กล้องโทรศัพท์ หัวเว่ยเก่าๆ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้เว้าเอา ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ปลาทูหอมอยู่บ้านอยู่ไทยเฮาน่ะหาง่าย หนูว่านัวกว่าปลาทูธรรมดาอยู่ แซ่บพี่น้อง เมี่ยงข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นใส่ปลาทูเค็ม <laughs> เคยได้ยินบ่พี่น้อง มีไผเคยเฮ็ดแหน่ <laughs> กล้องพัดมันตัดพี่น้อง ก็ผักแบบนี้แซ่บกว่า ห่อแซ่บพี่น้อง เข้ากันดีดี กินแล้วก็สิไปหุบผ้าหุบผ้าใส่ครูอยู่โรงเรียนบ่บัด แซ่บคักจ้ะ จ้า จั่งใดพัดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พัดโดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พัดนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พัดได้เฮ็ดคลิปออกมาต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พัดก็ขอโตลาละจ้า มีความสุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนจ้า